เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
ศบคพบจำนวนผู้ติดเชื้อต่างจังหวัดสูง 57% แล้ว ขณะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 43% ภาคอีสานมากที่สุด นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค เผยว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในพื้นที่ต่างจังหวัดเริ่มมีปริมาณสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจากการที่มีการเคลื่อนย้ายแรงงานกลับไปยังภูมิลำเนาคิดเป็น57% ซึ่งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการติดเชื้ออยู่ที่43%ซึ่งหากดูจากรายงานตามเขตสุขภาพสาธารณสุขพบว่าการติดเชื้อนำเข้าจากการเดินทางกลับภูมิลำเนาในพื้นที่เขตสาธารณสุขเขต 7 และเขต 8 ในพื้นที่ภาคอีสานจะพบการติดเชื้อจำนวนมาก เช่นจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น เขต 8 อุดรธานี จังหวัดสกลนคร นครพนม หนองบัวลำพู เลย หนองคาย บึงกาฬ เขต 9 จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ เขต 10 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร แต่ในพื้นที่นครราชสีมาเกิดคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้น จึงเป็นการติดเชื้อภายในจังหวัด ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ยังคงเป็นการติดเชื้อในพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยที่ประชุมสปก.สบค.ทั้งผู้แทนกระทรวงอุตสาหกรรมระบุว่าขณะนี้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวมของทั้งประเทศที่ต้องหยุดชะงักไปทั้งหมดในระดับของภาคธุรกิจต่างๆ แต่เครื่องยนต์ที่ยังสามารถขับเคลื่อนได้ทางเศรษฐกิจอยู่ตอนนี้คือการส่งออกหลายโรงงานที่ยังเดินเครื่องจักรได้ต้องรักษาระบบการผลิตตรงนี้ไว้ โดยในช่วงท้ายนายแพทย์ทวีสินระบุว่าขณะนี้ชุดข้อมูลข่าวสารไปเร็วมากแต่เห็นการรายงานทั่วทั้งโลกเกิดขึ้นเป็นลักษณะเรียลไทม์ที่สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ตลอดเวลารายการแถลงข่าวจะปรับเปลี่ยนใช้ Facebook ให้มากขึ้นเพื่อเน้นการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งกรมประชาสัมพันธ์จะคอยอัปเดตข้อมูลตลอดและการแถลงข่าวจะปรับเป็นทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีแต่ขณะเดียวกันก็จะได้ติดตามในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขที่จะมีการแถลงทุกวันในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ ต่อกันที่บุญชัยส่งทนายชี้แจงถูกหมายเรียกยันไม่เกี่ยวคดี นายธนกรเกษมสินผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกฎหมายกลุ่มบริษัทเบญจจินดาโฮลดิ้งจำกัดพร้อมด้วยนายไตรรัตน์ไตรรัตนกุล ทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนายบุญชัยเบญจรงคกุลประธานกรรมการบริษัท Total Access Communication จำกัดหรือ DTAC นำเอกสารหลักฐานเข้าชี้แจงต่อพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลปทุมวันหลังได้ออกหมายเรียกครั้งที่ 2 ลงวันที่ 16 กรกฎาคมให้นายบุญชัยมาเป็นพยานในคดีที่มีลูกค้าของบริษัท DTAC ไตรเน็ตจำกัดเข้าแจ้งความร้องทุกข์ว่าได้รับความเสียหายจากกรณีถูกบริษัท DTAC ไตรเน็ตจำกัดผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือตัดเงินผ่านบัตรเครดิตผิดเบอร์ตั้งแต่เมื่อปี 2562 โดยผู้ร้องและเจ้าหน้าที่เข้าใจผิดว่านายบุญชัยเกี่ยวข้องกับบริษัทที่มีปัญหากันอยู่ นายธนกรกล่าวว่าวันนี้ได้นำเอกสารและพยานบุคคลเข้าชี้กับพนักงานสอบสวนและให้ข้อมูลข้อเท็จจริงว่าเพิ่งได้รับหมายเรียกเมื่อวานนี้จึงรีบประสานเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อชี้แจงว่าทำไมถึงมีหมายเรียกนายบุญชัยเป็นพยานในคดีทั้งที่นายบุญชัยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องสำหรับในข้อเท็จจริงนั้นผู้ให้บริการที่มีปัญหาดังกล่าวเป็นบริษัท ดีแทค ไตรเน็ตจำกัดมีกรรมการ 4 คนโดยไม่มีรายชื่อของนายบุญชัยเป็นกรรมการเนื่องจากนายบุญชัยเป็นประธานกรรมการบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันดังนั้นหากมีประเด็นใดที่เกี่ยวข้องกับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่จะต้องมีการติดต่อไปที่บริษัท ดีแทค ไตรเน็ตจำกัดโดยทีมทนายความได้ปริ้นเอกสารจากกรมพัฒนาเทคนิคการค้ากระทรวงพาณิชย์มายืนยันด้วยค่ะอย่างไรก็ตามหลังได้เข้าชี้แจงข้อเท็จจริงดังกล่าวทางพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันได้ออกหนังสือยกเลิกหมายเรียกและจะดำเนินการกับผู้ให้บริการตัวจริงต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันที่ม็อบทะลุฟ้าเผาหุ่นจำลองนายกรัฐมนตรีหน้าพรรคภูมิใจไทยเรียกร้องถอนตัวพรรคร่วมรัฐบาล กลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้านำโดยนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาเดินทางมายังพรรคภูมิใจไทยเพื่อยื่นหนังสือถึงพรรคร่วมรัฐบาลขอให้ลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลและขอให้เห็นความทุกข์ยากของประชาชน ขณะที่พรรคภูมิใจไทยนั้นวันนี้ได้มีการปิดประตูพรรคซึ่งตัวแทนกลุ่มได้เรียกร้องให้พรรคส่งตัวแทนออกมารับหนังสือพร้อมประกาศจะยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆหากไม่มีการส่งตัวแทนออกมาจากนั้นประมาณ30นาทียังไม่มีการตอบรับใดๆทางกลุ่มนำสติ๊กเกอร์ระบุข้อความหลากหลายเช่นเปลี่ยนชื่อพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคภูมิใจตู่ภาพล้อเลียนหน้าพลเอกประยุทธ์ภาพล้อเลียนหน้าพลเอกประวิตรติดทั่วรั้วและประตูพรรคภูมิใจไทยค่ะกระทั่งเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมายังไม่มีตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยออกมาทางม็อบทะลุฟ้าได้ยกระดับโดยมีการนำถุงสีและถังสีแดงกระหน่ำปาและสาดเข้าไปที่บริเวณรั้วพรรคภูมิใจไทยซึ่งสีแดงใช้สื่อถึงเลือดเนื้อของประชาชนและผู้ที่ต้องเสียชีวิตด้วยโควิด -19 จากการบริหารที่ล้มเหลวของรัฐบาลก่อนนำหุ่นจำลองติดภาพใบหน้าพลเอกประยุทธ์จุดไฟเผาบริเวณด้านหน้าพรรคก่อนจบกิจกรรมค่ะ จบการเสนอข่าว 14:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.